วัย 40 อัพต้องปรับตัว ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดหัวใจ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กับภรรสาพาผอมด้วยนะคะ เรื่องที่เห็นได้ชัดมากเลยนะคะ 1. ผมเริ่มหงอกแล้วก็บางลงด้วย 2. สายตาเริ่มผิดปกตินะคะ ก็จะยาวขึ้น แต่ถ้าท่านไหนที่สั้นอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีทั้งสั้นทั้งยาวเลย 3. ฟันเริ่มผุกระดูกเริ่มเสื่อม เพราะว่ากระดูกข้อที่ 4 นะคะ ก็จะเริ่มทรุด ก็จะทำให้เราเตี้ยลง 4. เริ่มมีปัญหาในเรื่องของริ้วรอย ผิวบางลง 5. ระบบย่อยเริ่มมีปัญหา ท้องอืด ท้องเฟ้อ เป็นกรดไหลย้อน อาหารไม่ย่อย 6. สมดุลฮอร์โมนเพศ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง 7. ระบบเผาผลาญเริ่มลดลง เพราะว่ากล้ามเนื้อของเราลดลง ดังนั้นในวัย 40 อัพนะคะ เราจะต้องหันมาดูแลสุขภาพ หันมาดูแลตัวเองแบบจริงจังมีวินัย อีกเรื่องที่สำคัญนะคะ เราต้องมีการปรับตัวให้ทันเทคโนโลยี ให้ทันโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ